ปิดร้านแล้ว ได้เวลาแล้ว วันนี้ได้ขาหมูมา วันเนี้ย 70 บาท ดูเขาให้มาว่ะ แต่มาต้มเองนะ ต้มเอง ตัวซีฟู้ดพริกแดง บวกพริกแดงด้วย ตัว กัดปากเหมือนเดิม แล้วพักผ่อน เราจะล่ำขามันก่อนเลย ขามัน โอ้โห อุ้ย ลองดูครับ อื้อหือ ขึ้นดี โอ้ กับแกล้มเลยนะเนี่ย อย่างดีเลย จับตัวนี้มั่ง ข้อเท้า แต่เขาเรียกคากิไหมก็ไม่รู้นะ ว่าน่าจะ ลาดก่อน ลาดไป โอ้โห น้ำซุปครับ น้ำซุปใส่ข้าว ราด เอาเลยแหละเนี่ย เอากระดูกก่อน ลุย คิดว่าจะเลี่ยนเป็นหมูสามชั้น ไม่ ส่วนใหญ่เป็นเอ็น เป็นเอ็นแก้ว อร่อยว่ะ กัดปากครับ ไม่ว่าจะนึ่งไก่หรืออะไรครับ ผมชอบน้ำซุปมันใส่เขา น้ำซุปมันใส่เขา เด็ด ว้าย อย่างดีเลยว่ะ ก็สุดไหลเลยแหละ ปาด ไม่เหนียวเลย ไม่เลี่ยนด้วย ไม่มีเนื้อ เนื้อน้อยมาก หนังประมาณสัก 20% ที่เหลือเป็นเอ็น มา ใส่ต่อเลย กำลังอร่อย สมที่รอครับ 2 ชั่วโมงตุ๋น มา ต่อเลยครับ อีกสักหน่อย ขอไว้แค่นี้ครับ เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวมันจะอิ่มเขา กับแกล้มบ้าง ไปครับ